มาครับผมตามสัญญาวันนี้เราจะมาพูดถึง มือที่แบบที่3นะฮะ มือของคนที่ นิ้วชี้และนิ้วนางเท่ากัน ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะมีช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมีสรุปมือของทั้ง3แบบให้ฟังกันอีกทีหนึ่งด้วยฟังให้จบนะ ฮะมือแบบที่3นะฮะแบบที่1ย้อนไปนิดนึงพวกที่นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางแบบที่2นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้นะฮะแบบที่3นะฮะคือคนที่นิ้วชี้และนิ้วนางเนี่ยยาวเท่าๆกัน ดูทางฝ่ามือถามกันเข้ามาเยอะนะฮะดูทางฝ่ามือนะมือข้างที่ถนัดข้างที่ถนัดคือข้างที่เขียนหนังสือ นะครับดูทางฝ่ามืออย่าดูหลังมือดูหลังมือจะถูกหลอก ดูฝ่ามือนะครับ คนที่นิ้วชี้กับนิ้วกลางเท่ากันเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นมือของคนที่น่าอิจฉานะ กลุ่มมือเนี่ยมันจะมีน้อยน้อยที่สุดเลยในทั้ง3ประเภทเยอะที่สุดนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้แต่นิ้วชี้ยาวนิ้วนางจะลองมาแล้วน้อยที่สุดคือเท่ากันเนี่ยน้อย กลุ่มคนเนี้ยเขาจะเป็นกลุ่มคนต้องบอกว่าเป็นคนสองบุคลิก เขาจะมีความเป็นนักรบ แล้วก็จะมีความเป็น นักการทูตอยู่ในตัวเองสูง นะครับ สองบุคลิกในที่นี้คืออธิบายความเห็น ว่ายังไง สองบุคลิกเนี่ยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ เขาจะเป็นคนที่บทจะดีเนี่ย ดีชิบหายเลย ใจดีโอ้โห สุดยอดเลย แบบเห็นอกเห็นใจคนแบบมีน้ำใจแบบทุกอย่างดีหมดเลยนะครับแต่บทจะร้ายขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าเขาจะค่อนข้างไปสุด ไม่มีสีเทาๆอ่ะจะเป็นคนที่ไม่มีสีเทาๆไม่ขาวก็ดำเลย นะครับกลุ่มคนนิ้วเท่ากันเนี่ยจะเป็นข้อดีแค่ว่าเขาจะเลือกใช้เวอร์ชั่นขาวหรือเวอร์ชั่นดำในเวลานั้นๆนะครับถ้าเห็นเวอร์ชั่นขาวเราก็เข้าถ้าเห็นเวอร์ชั่นดำเราก็ถอยนะถ้าใครที่มีคนรอบข้างที่แบบนิ้วเท่ากันอยู่อย่างเงี้ย นะครับบทจะดีเนี่ยดีมากแต่บทจะถ้าใครกวนตีนมาหรืออะไรเงี้ยพร้อมกวนกลับแบบ ถึงพริกถึงขิงอ่ะคือเขาจะมีความเป็นนักรบกวนๆอยู่ในตัวเองอยู่พอสมควร สังเกตนะฮะลองถามตัวเองดูนะใครที่มีนิ้วเท่าๆกันเนี่ยจะมีแอบมีความกวนๆกวนกวนกวนโอ้ยนิดๆอะไรเงี้ยอยู่ในตัวเองอยู่พอสมควร นะครับแต่บทจะวิชาการก็จะวิชาการเลยนะครับ และอันต่อมาก็คือเขาจะเป็นคนที่โคตรจะรักความยุติธรรม นะฮะรักความแฟร์รักความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ จะเกลียดที่สุดคือการที่แบบคนอื่นจะมาเอาเปรียบเขาหรือเอาเปรียบคนที่เขารักเขาจะไม่ยอมเลยฮะจะเป็นคนแรกที่จะโดดโป้งออกไปแบบเหมือนกับว่าไม่ ออกไปปกป้องคนที่เขารักหรือปกป้องตัวเขาเองนะฮะเขาจะเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองพอสมควร นะครับเขาจะไม่แบบไม่หยิมหยิมและยอมที่จะแบบยอมให้คนอื่นมารังแกไม่ คนนิ้วเท่ากันเนี่ยเขาจะสู้กลับ นะครับ และข้อดีจุดหนึ่งของคนนี้ ถามตัวเองนะใครที่มีนิ้วชี้กับนิ้วนางเท่ากันเนี่ย ท่านถามตัวเอง มักที่คนกลุ่มนี้มักที่จะมีความสามารถพิเศษอะไรในตัวแปลกๆคือมันเหมือนกับว่าไม่ใช่พรสวรรค์พรสวรรค์แล้วกันกิฟต์ที่มาอยู่ดีๆแบบเราจับเรื่องอะไรได้สักเรื่องหนึ่งมันแล้วแต่คนนะครับจับเรื่องอะไรอยู่ดีๆไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยแต่มาจับเรื่องนี้ปุ๊บไม่ทำได้เลย ลองสังเกตนะกลุ่มคนพวกนี้มักที่จะมีเรื่องพวกนี้อยู่อยู่ดีๆแบบไม่เคยทำสิ่งนี้เลยแล้วมาไม่เคยเย็บผ้าเลยไม่เคยนี่เลยมาถึงแม่ปุ๊บไม่ทำได้เลยเป็นเรื่องที่แปลกนะครับผมจากสถิตินะที่ผมเห็นนะ ผมพบเจอเรื่องเชี่ยวชาญเนี่ยแบบ แปลกๆอยู่เสมอๆเลยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับแต่ข้อเตือนนิดหนึ่งของคนนิ้วเท่ากันผมจะเตือนนะ ท่านต้องระวังคำพูดเยอะๆนะครับคำพูด จะทำให้เราสวยไม่ใช่อะไรนะเพราะท่านเป็นคนตรง คนไม่ยอมคน แต่ท่านก็จะมีแอบบางทีแอบเล่นบางทีบางคนเขาตามไม่ทันฉะนั้นต้องระวังคำพูดนิดนึงเขาอาจจะโกรธเขาอาจจะไม่พอใจเราได้คือเหมือนว่าแบบอยู่ดีเราอาจจะสร้างศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็สรุปนะมือทั้ง3แบบนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางกลุ่มนักรบ นะครับพร้อมปะทะพร้อมชนพร้อมตบจะเอายังไง ชัดเจนนะครับ ใจ ดุแต่ใจดี คำพูดไม่มีอะไรหรอกเป็นคนเว้ากันซื่อๆว่ากันตรงๆโผงผางโผงผางฉะนั้นถ้าเรามีเจ้านายที่เขาแอบดูมือเขานะฮะมีเจ้านายหรือมีเพื่อนหรือมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอยู่เงี้ยอย่าไปถือสาบางทีเขาพูดมาด้วยแบบความที่เขาเป็นคนตรง นะครับพวกที่สอง นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ พวกนี้ถ้าเกิดขึ้นในมือผู้ชายนะ ร้อยละ90เกรงใจภรรยาทุกคน <laughs> นะครับเขาเป็นมือนักการทูตนะเขาจะ พูดได้เก่งแต่จะมีเสน่ห์ พราวเสน่ห์เข้าหล่อหลอมเข้ากับคนได้ง่ายมากนี่คือข้อดีของเขา เช่นกันถ้าเราเจออย่างนี้เราก็ต้องเข้าให้ถูกนะครับถ้าเราเจอเจ้านายหรือต้องไปดีลกับลูกค้าหรือ เจอคนรอบข้างที่เป็นอย่างนี้เราก็ต้องเข้ากับเขาให้ถูกชวนเขาสนุกสนานซะชวนเขาได้กินชวนเขาได้เลยเขาก็จะคอยตามได้ง่าย นะครับหรือเขาก็จะแบบเห็น เหมือนกับว่าเขาจะเอ็นดูเรานะครับส่วนนิ้วเท่ากันผมได้พูดไปละเมื่อกี้นะครับฝากเอาไว้นะครับท่านใดที่ จริงไม่จริงหรือยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมเปิดรับฟังทุกความเห็นมันอย่างที่บอกนะฮะ ลายมือหัตถศาสตร์นี่มันคือสถิติมันไม่ใช่เรื่องแบบงมงายอะไรใดๆทั้งสิ้นผมก็จะไม่แนะนำให้งมงาย สิ่งที่มีหลายคนเข้ามาถามว่าจะรวยไหมจะอะไรไหมเนี่ยผมมองตรงนะ พวกสิ่งพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่ง 10% 15% เท่านั้นเองรวยไม่รวยจนไม่จนอยู่ที่เรา นะครับดวงลายมืออะไรพวกนี้ช่วยเราให้รวยและช่วยเราให้จนได้นิดๆหน่อยๆนะครับสุดท้ายมันต้องอยู่กับที่เราทำนะครับและผมก็ย้ำคำเดิมฮะผมอยากให้ทุกท่านเป็นคนดี ให้ทุกท่านคิดดีทำดี ทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็ใครอยากรวยนะฮะเราก็ต้องรู้จักให้แล้วเราค่อยรับอย่าคิดแต่เราจะรับเสียอย่างเดียว ไม่ work ผมพิสูจน์ละนะครับแล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากแชร์ออกไปฝากกดติดตามกันไว้หน่อยครับนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ผม ได้รับจากทุกท่านนะฮะก็แล้วก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีเรื่องเกี่ยวกับลายมือเรื่องอื่นๆมาเรื่องมูต่างๆเนี่ย มาบอกกันอีกเดี๋ยวต่อไปอาจจะพูดถึงนิ้วก้อยก็ได้ฮะนิ้วก้อยบอกอะไรนิ้วโป้งบอกอะไรมีความหมายหมดเลยนะในมือของเราเนี่ย นะครับแล้วก็ติดตามกันไว้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้าคลิปนี้ยาวหน่อยใครฟังจบก็ต้องขอบคุณมากนะครับผม